สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงเช้าๆ นี่นะ มายกสะดุ้งได้ปลา นี่ปลาโดครับ ปลาโดมันมาเป็นหมู่ มันตำสะดุ้งขาดไปสี่ห้าปอง โอ้ ปองมีแต่ปองใหญ่ๆ นี่ได้ตัวเดียว สะดุ้งที่ได้ปะ ที่ได้จูน ที่ได้ฝูงตัวนั้นมันขาดอย่างนี้ <laughs> สวัสดีตอนเช้าๆ ช่วงเช้าครับนี่ ช่วงเช้าประมาณ 7 โมง 7 โมงกว่าครับ ให้มานาคือเก่าละ มาหาอยู่หากิน น้ำก็แห้งหลายแล้ว ได้ส่ำนี้แหละครับ ปลาขาว ปลาขาวสร้อยแล้วปลาขาว ปลาขาวอีไทย ปลาโด โอ้ คันมันบ่ตำขาดก็สิได้สี่ห้าตัวก็ได้พี่น้อง ปลาโดนะ ตำสะดุ้งขาดเบิด โอ้ มันแฮงอีหลีเนาะ ปลาเนี่ยเนาะ ตัวนี้ก็จวดจ้าดจวดจ้าด ก็เหยียบ สิรอดบ่รอดบ่ล่ะเนี่ย ยันสะดุ้งขาดเลย ได้ตัวเดียวครับ พี่น้องครับ เอาแค่นี้แหละครับ จบคลิปก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยนะครับ ผมบ่าวกาลเวลาครับ